ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะครับ หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนี้ก็ถือว่าเป็นหลักกิโลคนละสถานที่นะครับกับหลักกิโลเฮียนให้โชคนะครับตอนนี้หลักกิโลจอมปลวกนี่อยู่ที่บ้านตรึมนะครับตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดนนะครับโดนมือดีมาเผา ศาลหลักกิโลแห่งนี้นะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่สังกะสีนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวเป็นเลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับครับ เขาจะเห็นเลขกันตรงนี้นะครับ เลขเนาะที่ผมมาส่องตอนนี้ถูกกันทั้งรางวัลใหญ่ๆกันเยอะนะครับ แต่ว่า FC คุณผู้ชมนะครับเห็นตัวไหนผมจะส่องให้ดูแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมจะส่องให้ดูแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับถ้าเห็นเลขอะไรก็
เฮ้ย
ผมเลยมาแวะมาเลยมาถ่ายเบิง
วัยรุ่นเนี้ย
เห็นเขาถือเผาเห็นถือเผา
วัยรุ่นเนี้ย
บ่ บ่ครับ เผาตีไหนนี่เคยรู้ไหมครับ
ฮะ
เผาตอนกี่ทุ่ม
ผมไม่รู้กันนี่
บ่ โอ้
นับถือได้
ผมก็นับถือเหมือนกันครับนับถือแต่ก่อนผมมาถ่ายตรงนี้ประจำ โอ้ก็เลยมาเห็นนี่แหละ เคยเดี๋ยวมากราบมาไหว้เพิ่นบ่นี่
งวดนี้ให้พวกผมจริงเด้อ
เอาขอเพิ่นให้แน่
228เนาะ
เอาเลขใดดี
นั่น22ยังอยู่ข้างฝั่งนี้นี่
226ครับ
226เออ
ครับ226มันมีนางฟ้า อะไรนะนางฟ้าแสงมณีเนาะ
อืม
นางฟ้าพรสวรรค์ นางฟ้ารัฐาทิพย์ แสงมณีพรสวรรค์รัฐาทิพย์
งวดใดมาเฮ็ดให้มัน
สี่นางฟ้านางฟ้าอะไรอีกนะคนหนึ่งจำไม่ได้นะครับ FC
งวดไหนมาเฮ็ดให้ทำให้เจ็บหายไปวอดเด้อ
เออเนาะ
ครับ
ไม่น่ามาทำของท่านเนาะ
อืม
ก็มีคนมาตัดกิ่งไม้ด้วยนะนี่ รอยตัดนี่ ข้างบน อ่ะ
หมดนี้ให้จริงๆเลย
งวดนี้เอาให้ถูกๆเด้อแม่นางฟ้าเด้อ
นางฟ้าเอ้ย
แต่ว่าผมชอบเลขท่านที่เคยออกนะ
อืม
มีเลขเอาไปไขว้ดูนะครับมีเลข7เลข7นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเลข
สอง
8เนาะ
อืม
ตรงนี้แล้วก็มาฝั่งนี้เป็นเลข8ครับ
อืม
แล้วก็เลข226สาธุงวดนี้ขอให้
สาธุเดียว
ปังๆเด้อเจ้าแม่เด้อเพื่อเพิ่นเพื่อ FC เพิ่นได้มาสร้างให้ใหม่เนาะ
การถูกเดี๋ยวสิจ้างนันตะวันมาได้ปีใหม่เลยนี่
จ้างนันทวันมาปีใหม่เลย <laughs> โอ้ถ้าถูกเอานันทวันมาเลยบ่
ครับสาธุ ครับวันนั้นตะวันอะไรเหรอ
บ่สิเล่นตัวใดคิดว่าสิเอาตัวใดครับงวดนี้
นี่226นี่
สิเอา226
ครับ
โอ้226นี่บ่
ครับ
อ๋อ ถ้าถูกออก226นี่เจอนันทวันแท้ๆ <laughs> เพื่อ FC ได้มาสื่อเมื่อได้มาซอย
ครับ
สนับสนุนน้ำเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่ง226อยู่หม่องใด นี่ครับ นี่226กม2ทางหลวงหมายเลข226แล้วครับ
เบียร์ไป
หมายเลข 8ครับหมายเลข8แล้วก็ หมายเลข8อยู่ฝั่งนี้
เห็นแต่สภาพนี้ต้นเผาไปเผาโอ้โหนะ
บ่ฮู้
ครับ
บ่เห็นเลย
บ่เห็นดิ
อ๋อ
มาตอนกลางคืนนี่เนาะ
มากลางคืนดึกๆ
ครับ
ไม่ก็บ่ได้ไม่กูรักเราเนาะ
อ๋อ
โอ้โหตอนเช้ายินยินก็ว่า
มาเห็นตอนเช้าอะไร
ครับ
ก็ทีมน้องมัวกูบอกแน่ดิ
มนเมื่อวันก่อนบ่
วันก่อน
ครับ
ไม่ก็บ่ได้จะด้วย
วันก่อนคือ
โอ้ยก็ตอนนี้ก็โง่กัน
หลังวันที่16ออกนั่น
หลังเลขออก 16หลังเลขออกมือหนึ่งคือวันที่2
หลังเลยเอามือหนึ่งมือหนึ่งเลย วันที่2นั่นแหละ
วันที่2ครับ
โอ้ โอ้เด้อ
อ่ะสาธุเด้อแม่นางฟ้าเด้อ
ครับ บ่ได้ลบหลู่ของสิ
บ่ได้ลบหลู่ผมก็ไม่ลบหลู่เลยของมองไม่เห็น
ที่แนมบ่เห็นเนาะอย่าลบหลู่เพิ่นเลย
นะครับ
อย่าลบหลู่เพิ่นเลย
เลยไปเห็นเพิ่นแม่นางฟ้า
ไม่อะที่แต่ก่อนให้ถูกแล้ว เดี๋ยวนี้มัน
แต่ก่อนก็ให้ถูกบ่อย
ถูกแล้ว คนบ้านอาวุธเนี่ย
บ่
ถูกขอสังงวด
ถูก 2-3 งวดติดเลยก่อนจะโดนเผาใช่ไหม
ตัวนี้ไม่รู้หรอก
บ่
ก็ถูกมาแล้วหรอก
เขาถูกบ่อย
แต่ตัวนี้ผมไม่รู้หรอกตาไม่รู้เลย
ครับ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 
เขาเผาเวลาไหนไม่รู้หรอกนู่นตาอยู่วัดตึม
บ้านตรึม
ครับเขา
ไปทำบ้านเขา
ของมองไม่เห็นเนอะ
ใช่ของมองไม่เห็น
ไม่เห็น
ตาว่าคนไหนเผา
ไอ้คนนี้เขารู้หมดเนอะ
เขามองเห็นนะ
มันรู้หน้าจอเลยเหรอ
เขามองเห็นแต่พวกเรามองไม่เห็นเขาหรอก
เนี่ย มองไม่เห็นหรอก นี่ก็คุยกันแบบนี้เขา มันอยู่ท้องฟ้าแล้ว
ครับใช่
เหมือนลอยได้แล้ว
เขาลอย
ว่า
เขาเห็นพวกเราใครทำดีกับเขาก็
เทวดา
เขาก็ให้คนนั้นแหละได้ดีเนาะ อ่ะสาธุเด้อแม่นางฟ้าเด้อแต่ว่าผมจำชื่อไม่ค่อยหมดเนาะแต่ก่อนเนี่ยผมเคยจำชื่อได้นะจำชื่อว่านางฟ้าแสงมณี นางฟ้าพรสวรรค์ นางฟ้ารัฐาทิพย์ เนาะ
ครับ
มีกี่นางฟ้านะตอนนั้น
ไม่แค่ คนเดียวมั้ง
อ๋อคนเดียวครับ
คนเดียว
ครับผมอ่ะขอบคุณคุณตาหลายขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ไปทำกับข้าวให้เมียให้ลูกกินด้วยครับ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับผมอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV นะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะครับก็ถือว่าให้โชคกับคุณผู้ชมให้โชคกับ FC นะครับถูกกันมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับแยกแยะให้ออกนะครับคุณผู้ชมนะครับระหว่างหลักกิโลจอมปลวกกับหลักกิโลเฮียนให้โชคอยู่คนละสถานที่นะครับอยู่คนละสถานที่นะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ